แชร์ประสบการณ์ให้น้องหมาแทะกระดูกเพื่อขัดฟันจนต้องไปหาหมอ ปกติที่บ้านจะให้เด็กๆขัดฟันทุก 2-3 เดือนโดยใช้กระดูกสดแช่ฟรีซอย่างน้อย
โดย
7 วัน เด็กๆมีการถ่ายพยาธิเป็นประจำทุกๆ 3 เดือนอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ขัดฟันด้วยวิธีนี้มา 2 ครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไร จนมาครั้งนี้แม่ให้เด็กๆแทะกระดูกขัดฟันช่วงตอนกลางวันกลางคืนหมูแดงมีอาการผิดปกติ
ตก
จนแม่สังเกตได้ คือมีอาการกระสับกระส่ายไม่ยอมนอน หรือนอนได้สักพักและลุกขึ้นมาร้องเหมือนเจ็บปวด เป็นแบบนี้ทั้งคืน และมีอาเจียนออกมา 3 ครั้ง ตอนเช้าแม่จึงพาไปหาหมอ คุณหมอตรวจคลำบริเวณท้อง และพบว่ามีอาการเกร็งสันนิษฐานว่าอาจเป็นเศษกระดูกไปอุดตันลำไส้
สัน
จึงทำการเอ็กซเรย์ช่องท้องโชคดีที่ผลออกมาไม่ใช่เศษกระดูกที่ไปอุดตัน
โชค
แต่เป็นแก๊สที่อยู่ในช่องท้องมากเกินไป อาจเกิดจากการกินเร็วและกินเป็นระยะเวลานาน ทำให้งับลมเข้าไปในท้องเยอะ และเป็นแก๊สที่เกิดจากการย่อย ทำให้น้องรู้สึกแน่นและปวดเกร็งบริเวณท้อง คุณหมอฉีดยาให้ 2 ตัว เป็นยาลดกรดและยาป้องกันอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องอืด และให้น้ำเกลือเนื่องจากน้องมีอาการอ่อนเพลีย ได้ยาน้ำกลับมากินที่บ้าน 3 ตัว เป็นยาเคลือบกระเพาะ ยาระบาย และยาขับลม และต้องปรับอาหารเป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย เหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับน้องหมาทุกตัวนะคะ เพราะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกินของน้องหมาแต่ละตัว ยิ่งหากเป็นอาหารหรือขนมที่ชื่นชอบน้องหมาก็จะยิ่งกินเร็ว
น้อง
ทำให้มีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นวิธีป้องกันคือควบคุมเรื่องเวลาและไม่ให้แทะเร็วจนเกินไปเด็กๆที่บ้านแม่คงให้ขัดฟันด้วยวิธีอื่นแทน
วิธี คอย ส่วน